สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์จะมาทำ กับข้าวนะคะ เมนูเอาของ เอ่อเย็นๆออกจากตู้เย็นค่ะ มาทำกับข้าวก็คือเห็ดแช่เย็นค่ะนี่นี่นี่ค่ะนี่นี่นะคะที่ไปหาเห็ดได้มาแล้วครูทัศน์ แช่ฟิตไว้นะคะ นี่แข็งโป๊กเลยนะคะ เป็นเห็ดรวมนะคะ อันนี้ก็ หน่อยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดละโงกนะคะ เห็ดละโงก แช่แข็งเลยนะคะ นี่ใส่วันนี้มี เห็ดเผาะมาค่ะนี่ ตอนนี้ไปซื้อเห็ดเผาะมานะคะ จากตลาดนี่ นะคะ ซื้อบ้านนอกเราหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่เขาล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูทัศน์ก็มาขูดเพิ่มเติมหน่อยนะคะนี่ อันนี้ใส่น้ำยะนางด้วยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุง ตอนนี้ครูทัศน์ใส่น้ำยะนางลงไป แล้วก็ใส่เห็ดเผาะใส่เห็ด อ่า ใส่เห็ดละโงกแช่แข็ง ตอนนี้ก็เป็นเห็ดรวมมีเห็ดผึ้งเห็ดอ่ากอแดงหรือเห็ดน้ำหมากนะคะ เห็ดอ่า กอที่หลังสีสีม่วงสี เขียวอะไรต่างๆนี่ค่ะนี่รวมไปหมดเลยค่ะนี่ก็เทลงไปเลยนะคะ การแกงเห็ดเราไม่จำเป็นว่าเอาไปตั้งหม้อให้เดือดค่ะ เราใส่ไปพร้อมกันเลยแล้วไปนี้ทีเดียวนะคะ เพราะว่าเห็ดเรามันไม่คาวนะคะ เพราะนั้นก็ไม่ต้องไป ทำบอกว่าเออต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนแล้วค่อยใส่อะไรลงไปนะคะ วันนี้จะไม่ใส่ผัก จะเอาเห็ดล้วนๆแต่มีเห็ดเผาะด้วย เห็ดเผาะเห็ดรวมนะคะะเครื่องปรุงนะคะนี่พริกก็เอามาจากตู้เย็นช่องฟิตค่ะ แข็งโป๊กเลย เพราะว่าบางทีเรากินไม่ทันนะคะ ก็เก็บ วิธีเพิ่งรู้วิธีเก็บนะคะ ว่าทำยังไงจะ พริกเราจะไม่เสียเพราะบางทีเราซื้อมาสิบบาทยี่สิบบาทบางทีเราไม่ได้ทำกับข้าวแล้วมันก็เน่าทิ้งนะคะ รู้วิธีแล้วค่ะ ล้างดีๆ แล้วก็ แช่ฟิต นะคะนี่ แข็งโป๊กเลยนะคะนี่นี่เนี่ยแข็งโป๊กค่ะเป็นน้ำแข็งนี่ ไปเลยค่ะ มีพริกบอกแล้วไม่ยุ่งยากนะคะ จะทำบ่อยนะคะ แกงเห็ดเพราะเป็นคนที่ชอบกินเห็ดแล้วก็ชอบหาเห็ดด้วย นี่ค่ะ หอมที่วันนั้นทำคลิปไปว่าทำไงจะเก็บหอมนะคะ เราซื้อ มาเป็นกิโลหรือบางทีเราได้รับของฝากมาเป็นกิโลเงี้ยนะคะ ก็ไปปอกล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ไปแช่ฟรีซไว้นี่ค่ะนี่เห็นไหม ของเย็นๆนะคะ ก็อยากให้ได้สาระความรู้ไปด้วยนะคะ วิธีแม่บ้านเรานะคะ อ่าบางที ครูทัศน์ปล่อยให้มัน มันเสียไปมากนะคะ เพิ่งรู้วิธีนะคะ เพิ่งรู้วิธีเก็บนะคะ ก็นี่ค่ะนี่ เป็นน้ำแข็งเลยนะคะ นี่แข็งโป๊กเลยนะคะ เป็นน้ำแข็งอย่างควันควันอ่ะใส่ลงไปเลยค่ะ หอมแดงนะคะ สูตรของครูทัศน์ในการแกงเห็ดคือพริกกับหอมแดงนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พริกหอมแดง เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็จะ แช่ฟรีซไว้เหมือนเดิมค่ะ กินได้ทั้งปีเลยเลยค่ะ หอมนี่นะคะ ถ้าเราไม่ไม่ ทำอะไรนะคะ ก็ ใส่เกลือไปนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตำ ค่อยตำนะคะ เพราะกระเด็นเพราะมันแข็งทั้งพริกทั้ง อ่า ทั้งพริกทั้ง หอมแดง ตำพอบุบๆนะคะ ไม่ต้องไปละเอียดมากนะคะ แกงเห็ด ถ้าใครดูคลิปครูทัศน์บ่อยๆ ก็จะแกงเห็ดเป็นนะคะ เห็ดป่านะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกินบางคน อืม ผัดเป็นครูทัศน์เป็นคนที่ไม่ชอบกินพวกของมันๆ ไม่ชอบกินผัด ไม่ชอบกินทอดค่ะ มาก็จะแกงแบบ ลาวๆแบบป่าๆ เพราะว่าชินกับที่แม่ อ่า คุณยายหนมคุณแม่นะคะ อ่า เวลาได้ ของป่ามาก็จะแกงแบบลาวๆแบบคนบ้านป่าเรา อ่า ก็อร่อยค่ะ แล้วก็เลยจะชินกับตรงนี้แล้วก็ชอบด้วย อ่า พอบุบๆนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ไม่มี ไม่มีผักนะคะ แต่วันนี้ครูทัศน์จะใส่ปลาทูหอมสับนะคะ เพื่อเพิ่มเพิ่มโปรตีนนะคะ ปลาทูปลาทูหอมค่ะสับใส่ลงไป แล้วก็จะเพื่อความนัวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าสักหน่อยนะคะ ความนัวคือความกลมกล่อมนะคะ ถ้าเราแกงบางทีว่าไม่อร่อยนะคะ อ่า เพราะขาดความนัวเนี่ย วันนี้จะลองใส่ อ่า ไม่ใช่ลองใส่แล้วค่ะ เคยใส่แล้วนัวค่ะ ปลาทูหอมนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่ม เนื้อสัตว์หรือโปรตีนให้กับแกงเห็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปพร้อมเลย นะ จะใส่ทีเดียวเลยนะคะ ให้เห็นการเครื่องปรุงนะคะ สูตรครูทักก็คือได้มาจากคุณแม่นั่นแหละนะคะ จำมาเพราะแม่แกงอร่อยก็ จะ จำมาแล้วก็แม่ก็จะสอนให้ใส่งี้เนี่ยทำไมพอเวลาเราอร่อยปุ๊บเราจะต้องถามทีว่าใส่อะไรอ่ะนะคะ ใส่อะไรบ้างนะคะ เพราะเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวกินเองค่ะ นี่ ไปนี่ค่ะ อ่าตะไคร้นะคะทุบพอบุบค่ะใส่ลงไปไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะมันไม่มีความคาวนี่ค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวสักนิดค่ะ ยอดผักติ้วค่ะ ยอดผักติ้วทำไงคะ นี่ ก็หั่นลงไปเลยค่ะเราจะทีเดียวเลย ผักติ้วอ่อนๆเลยนะคะนี่ นี่ค่ะเรียบร้อย ใส่ลงไปทุกอย่างเลยค่ะเห็ดเผาะเห็ดรวม แล้วก็เห็ดละโงก น้ำยะนาง ใบผักติ้ว แล้วก็เครื่องแกงที่เราตำไปใส่เมื่อกี้นะคะพร้อมเลยแล้วก็อย่างเดียวที่จะไว้ใส่ตอนวางก็คือนี่ค่ะ ใบนางรักค่ะผักอีตูดีค่ะ นะคะหรือใครจะถ้าใส่ยะนางบางคนอาจจะอยากใส่ ชะอมก็ใส่ได้นะคะ อ่า ก็ตอนนี้ครูทักก็จะไปตั้งไฟค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติ ของการแกงเห็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะอ่าก็เครื่องปรุงสำหรับชูรสหรือใครไม่ใส่ชูรสอะไรต่างๆนะคะก็ตามใจนะคะแล้วแต่ชอบนะ ชอบ ความนัวก็เติมปลาร้าเข้าไปเยอะหน่อยนะคะแต่ครูทัศใส่ ปลาทูหอมไปแล้วนะคะก็จะเติมน้ำปลาร้าสักนิดหน่อยค่ะไม่เยอะนะคะเดี๋ยวเรา ไปตั้งไฟให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ ค่ะระหว่างรอหม้อเดือดนะคะครูทัศก็จะมาเนี่ยค่ะเด็ด ใบนางรักไว้รอนะคะ นางรักนี่จะใส่ตอนวางนะคะปิดไฟเสร็จแล้วก็ใส่นางรักเข้าไป ครูทัศคนชอบค่ะหอมอร่อยอ่ะนะคะใบนางรักอร่อยมาก ใส่แล้วก็ เขียวๆนี่พอเขา ใส่แล้วปุ๊บตักปุ๊บโอ้หอม และเป็นคนที่ชอบใส่นางรักเยอะมาก มีประโยชน์มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ก็ทุกอย่างเป็นสมุนไพรอ่ะ นะคะ โชคดีนะคะที่ปู่ย่าตายายของเราอ่ะ ทำอาหารแล้วก็หาพืชผักที่ มีเป็นพืชสมุนไพรด้วยนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทยมากๆเลยอ่ะ อาหารไทยของเรานะคะ ดีต่อสุขภาพ นี่ได้ถ้วยใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ระหว่างรอก็จะนี่ เห็ดเผาะ ซื้อมาสองถุงค่ะ นี่ แล้วก็จะมานี่นะคะ บางทีที่เขาซื้อมาเขาว่าล้างแล้ว บางทีก็ยังไม่สะอาดนะคะ แล้วก็มาจะมาขูดเห็นไหมคะ เนี่ย ขูดต่อเนี่ยเห็นไหมคะนี่ ยังมีนะคะ พวกเศษเนี่ย ต้องดูดีๆนะคะ แกงให้สะอาด บางทีเราคิดว่าเขาล้างเขาว่าล้างแล้ว พอเอามาแกงมันยังมีเศษดินเศษอะไรอยู่นะคะ แล้วก็มา ขูดออกต่อให้สะอาดค่ะ ก็ ก็สุขภาพเราเองนะคะ แล้วการที่เอามาดูมาแล้วก็ดูเพื่อว่า อาจะมีอะไรปลอมปนไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามาปุ๊บเราล้างแล้วเราใส่หม้อนะคะ เพราะการ กินเห็ด ต้องระมัดระวังนะคะ ก็ได้ยินข่าวมีบางบางคนไปซื้อเห็ดเผาะ เห็ดเผาะแล้วก็เอาไปแกงนะคะ ปรากฏว่ามันมี เอ่อ มีไข่ของเห็ดพิษไปด้วยนะคะ อาจจะเป็นไอ้ดอกตูมของเห็ดพิษอะค่ะ ปนไปด้วยนะคะ อ่า อาเจียนเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ ก็บอกว่าไม่ได้กินอะไรกินแกงเห็ดเผาะอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเฉพาะเห็ดเผาะเราไม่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 มีปัญหานะคะ กลัวอย่างอื่นจะปลอมปนด้วยนะ เพราะนั้นการเอามาแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานานนะคะในการ ทำความสะอาด แต่เราก็ต้องอดทนเพราะมันอร่อยจริงๆค่ะ แล้วเห็ดเผาะนี้อยู่ในดินนะคะ ธาตุเหล็กเยอะมาก นะ แล้วเฉพาะไอ้ตัว ไส้ในเขาเนี่ย นะคะ มันจะเป็นสีดำ ถ้ามันแกะจะเป็นสีดำนะคะ ตัวธาตุเหล็ก <laughs> เดือดแล้วหม้อเดือดแล้วค่ะ ได้ยินเสียงเห็ดเผาะแตกเปาะแปะเปาะแปะแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สิบกว่านาทีก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ วางแล้วนะคะ พอวางเสร็จนี้ ใบนางรักลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะๆเลยนะคะนี่ ร้อยเรียบร้อย นี่ค่ะ นี่มองเห็นกันไหมคะเนี่ย นะคะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวมาชิมดูนะคะว่า จะนัวขนาดไหนนะคะ เพราะการเติมปลาทูหอมเข้าไปเนี่ยเพิ่มความนัวนะคะ ปลาร้าด้วยนี่ค่ะ นี่นะคะ ขออีกคำค่ะ ชอบมากเห็ดเผาะเนี่ย ขอคำใหญ่ๆเลยนะคะ เห็ดเผาะเห็ดผึ้งค่ะ นี่ทั้งเห็ดเผาะเห็ดผึ้งค่ะ สุดยอดมาก อร่อยมากค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ อร่อยอร่อย อร่อยมาก โดยเฉพาะเห็ดเผาะ ปีนี้ได้กินเห็ดเผาะสะใจมากเลยค่ะ มาค่ะ ชิมด้วยกันค่ะขอหนึ่งคำค่ะ อร่อยมากๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มานำเอา เห็ดที่เราแช่ฟรีซไว้นะคะมาแกงนะคะรสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะเหมือนกับที่เราเก็บออกจากป่าใหม่ๆเลยเพราะนั้น การเก็บรักษาเห็ดให้ได้กินเป็นปีนะคะ เราสามารถทำไว้ได้แล้วก็เอานำมาแกงมาอ่าครูทัศน์มาแกงให้เห็นว่าไอ้ที่แช่แข็งเอามาแกงแล้วมันจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงยังเหมือนเดิมยังเหมือนกับที่เรายัง เราเก็บออกจากป่าใหม่ๆ แล้วก็มาแกงเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ หวังจะว่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ชอบกินเห็ดค่ะ เก็บเอง แกงเองแล้วก็กินเองค่ะ สบายใจไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย